สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับอาจารย์อุ๋ยทองพันธ์นะครับกับรายการคู่หูดูแลรถนะครับวันนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนแท็กยางของรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับสำหรับการถอดแท็กยางนั้นจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ในการเปลี่ยนแท็กยางนั้นนะครับ เบื้องต้น ให้ตรวจเช็คนะครับด้วยสายตานะครับโดยดูว่ามีการแตกร้าวนะครับของแท็กยางหรือว่าการหย่อนของแท็กยางหรือเปล่านะครับถ้าหากมีการแตก ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับหากไม่แน่ใจนะครับในการเปลี่ยนเองนะครับ หรือทำการแก้ไขนะครับแนะนำให้ติดต่อศูนย์บริการที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับหรือโทร 1747 สายด่วนบริการสยามคูโบต้า ก่อนอื่นนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการเปลี่ยนแท็กยางคือ ไม้บรรทัดเหล็กด้ามขันแข็ง ประแจกอกแกก ข้อต่อยาว ลูกบล็อกเบอร์ 19 และเบอร์ 17 แม่แรงพร้อมสแตนก่อนปฏิบัติให้วางหัวเกี่ยวนะครับให้ติดกับพื้นหลังจากการดับเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับถอดลูกกุญแจนะครับออกจากตัวรถนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรา ใช้แม่แรงนะครับค้ำที่โครงรถเกี่ยว นะครับเพื่อให้ตัวรถเกี่ยวลอย นะครับจากนั้น ใช้แม่แรงนะครับ2ตัวในการค้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีผู้ช่วยนะครับ1ท่านนะครับรวมกับเราเป็น2คนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา เอาสแตนค้ำนะครับเข้าไปค้ำที่ตัวโครงรถนะครับด้านหน้าของตัวรถเกี่ยว นะครับจะมีจุดค้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็ทำการ ปรับสแตนนะครับให้ลอย ให้ตัวรถลอย จากนั้นนะครับให้ทำการถอดสกีตัวหน้านะครับโดยจะมีโบนด้วยกันอยู่4ตัวนะครับเบอร์17โดยใช้บล็อกลมนะครับถ้าไม่มีก็ ให้ท่านนะครับใช้ด้านขันแข็งนะครับต่อกับต่อสั้นนะครับแล้วก็ใส่บล็อกเบอร์17นะครับในการขัน จากนั้นทำการถอดสกีหลังนะครับโดยสกีหลังนะครับจะมีโบนด้วยกันอยู่6ตัวนะครับจะเป็นเบอร์17นะครับ จากนั้นทำการ ถอด กิ๊บล็อกนะครับแล้วก็ตัวล็อก ตัวปรับตั้งความตึงแท็กนะครับโดยในตำแหน่งการคลายนะครับก็จะเป็นลักษณะตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อหย่อนแท็ก จากนั้นทำการถอดสกีหลังออก นะครับแล้วก็ถอดสกีด้านหน้าออก ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนนะครับนำแท็กยางออกจากตัวรถเกี่ยวโดยขั้นตอนนี้นะครับต้องมีผู้ช่วย1คนและก็ใช้เหล็กนะครับในการงัดตัวแท็กยางออกจากตัวรถทำงานงัดที่ล้อนำตัวหลังแล้วก็ ลูกประคองนะครับตัวบนของแท็กนะครับ จากนั้นนะครับทำการดึงแท็กยางออกจากเฟืองขับตีนตะขาบตัวหน้านะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการถอดแท็กยางออกจากตัวรถเกี่ยวครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบแท็กยางตัวที่เราทำการเปลี่ยนหรือว่าทำการแก้ไขนะครับเข้ากับตัวรถเกี่ยว ข้อสำคัญนะครับในการประกอบนะครับเราต้องมีผู้ช่วยในการประกอบ1คนนะครับในการช่วยนำแท็กยางเข้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ